ขอเจริญสุขสวัสดีในตอนเช้าๆนะมาพูดเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อของคนโบราณอะไรเงี้ยนะ มันจะมีอยู่ความเชื่อหนึ่งที่เป็นความเชื่อที่บอกต่อๆกันมา หรืออาจจะมีที่บอกว่าดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่อะไรเงี้ยความ สุภาษิตหรือว่า คำของคนแก่คนโบราณอะไรไม่รู้คนโบราณเป็นใครก็ไม่รู้ใครเป็นคนแต่งขึ้นมาคนแรกก็ไม่รู้ นะไอ้ดูวัวก็ดูหางดูนางก็ดูแม่ก็เคยทำคลิปวิดีโอลงไปแล้วมันก็แยกได้เป็นสองแบบ อันที่หนึ่งก็คือดูแม่เรา จะดู นาง ก็ต้องดูแม่เราเป็นตัวอย่างแม่เราเลี้ยงเรามาก็จะโตก็จะอะไรแม่เรามี ดียังไงก็ถ้าไปดูนางก็ต้องให้ดีเหมือนแม่เรานี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือดูแม่ของเขาดูแม่ของผู้หญิงคนนั้นแม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นนี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ จะมีความเชื่อกัน จะมีความเชื่อหรือการพร่ำสอนกันมา ของ คน จะเรียกว่าคนโบราณ คนหัวสมัยเก่า ไม่อันนี้ไม่ได้แบ่งแยกนะว่าคนหัวสมัยเก่าคนหัวสมัยใหม่อะไรยังไง เป็นอะไรอนุรักษ์นิยมหรือหัวสมัยใหม่อันนี้ไม่ได้แยกเลย อันนี้คือพูดในเรื่องของปัญญาล้วนๆแล้วก็คำสอนของพระพุทธศาสนาจะเอามาเปรียบเทียบ อย่างที่อาตมาเคยพูดไว้หลายๆครั้งความเชื่อ ประเพณีวัฒนธรรมคำสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแยกกันให้ออกอย่าเอามารวมกัน ถ้าแยกกันให้ออกแล้วมันจะมองออกว่าอะไรเป็นดวงปัญญามันจะมองออก การสอนกันมา รุ่นต่อรุ่นเนี่ย นะ พ่อมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแม่มันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ พี่น้องมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นพี่น้องเดียวกันก็เหมือนกันอะไรเงี้ย เลิกเถอะความเชื่อนี้นะ เพราะมันไม่เข้ากับคำสอนของพระพุทธศาสนาเลย นะถ้าเรานับถือศาสนาพุทธนะไอ้นี่ไม่ได้ว่า จะให้ไปล้มล้างความเชื่อเดิมหรือล้มล้าง คำสอนของปู่ย่าตายายคำสอนของคนโบราณอาตมาพูดเสมอ ถ้าปู่ย่าตายายสอนมาว่า1 บวก 1มันได้10และคำสอนของพระพุทธศาสนาบอก1 บวก 1มันได้2โยมจะเชื่ออะไรอ่ะ นะถ้าปู่ย่าตายายบอกว่า1 บวก 1มันได้10เราก็ควรแก้ไขตรงนี้แล้วก็อธิบายไปด้วยปัญญา ไปว่า1 บวก 1มันจะได้10ได้ยังไง1 บวก 1มันก็ต้องได้2นะ ไม่รวมเอากองทรายกับกองทราย2กองมารวมกันนะไอ้นั้นมันได้1 <laughs> อย่ามาเล่น ปัญญากับอาตมา <laughs> นะ เพราะฉะนั้นแล้วเลิกเถอะไอ้ความเชื่อนี่ ว่าพ่อมันเป็นยังไงแม่มันเป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไงมันก็เป็นเหมือนกันแหละ มันต้นตระกูลเดียวกันสายเลือดเดียวกันพี่น้อง เกิดมาพร้อมๆกันมันก็เหมือนกันนะ โตมาในครอบครัวเดียวกันถูกพร่ำสอนมากับ ในครอบครัวนั้นๆก็จะเป็น มีความคิดมี บุคลิก อุปนิสัยอะไรที่เหมือนกันคล้ายๆกันอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่จริง บอกเลยมันไม่จริงนะ มันจะจริงได้ไงนะ เลิกเถอะเลิกความเชื่อและก็ เอามาเป็นคำสอนของพุทธศาสนาใช่ไหม กรรมเป็นของของคนคนนั้น คนทำดีย่อมได้ดีคนทำชั่วย่อมได้ชั่ว เคยได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคำนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกรรมเป็นของของตนและก็ชอบท่องกันกรรมเป็นของของตนกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นเผ่าพันธุ์อะไรก็ว่ากันไป ก็ท่องๆกันอยู่ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรก็แล้วแต่มันจะมี <laughs> บทให้อ่านให้ท่องกันอยู่ใครที่เคยเข้าวัดนะใครที่ไม่เคยเข้าวัดมันก็ฟังอาตมาไม่รู้เรื่องหรอก พูดอะไรวะบทอะไรวะ อย่างนั้นก็ไปอยู่ในโลกของโยมต่อไป เอาเฉพาะคนบุญที่มาฟังแล้วก็คนผู้มีปัญญาที่มาฟัง ทำบุญกับอาตมาเหมือนกันก็จะ คัดแต่ผู้มีปัญญาเท่านั้นผู้ที่ไม่รู้จักคำว่าบุญก็ไม่ต้องมาทำบุญพอทำไปมันก็ไม่เกิดบุญ เหมือนรับบาตรเหมือนกันก็รับแต่คนมีปัญญาแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ง้อไม่ได้สนใครนะ อ่ะมาเข้าเรื่องของเรา <laughs> นะ กรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นแดนตายกรรมของใครกรรมของมัน คนเราเกิดมา พ่อแม่พี่น้องใช่ไหมพี่น้องของเราแต่ละคนบางคนเกิดมาได้ดิบได้ดี บางคนเกิดมาอ่อนเปลี้ยเสียขาพิกลพิการบางคนเกิดมา ไม่ปกติไม่ร่างกายก็สมองอะไรสักอย่างนึงบางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมาจนบางคนขนาดพี่น้องท้องเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วนิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วอาตมาไม่ได้เปรียบเทียบใครเลยเปรียบเทียบกับคนรอบข้างๆเนี่ย ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบแต่เอาปัญญามองเอาปัญญามอง คนนี้โอ้นิสัยดีพูดจาดีคนนี้กระโชกโพกหัวโผงผางคนนี้ อาจจะมีปัญญาที่สูง EQ สูงIQ สูง บางคน IQ ต่ำ EQ ต่ำบางคน EQ สูง IQ ต่ำอะไรเงี้ย มันก็เอาตัวเนี้ยเป็นตัวมองไม่ต้องมองใครหรอกมองจากตัวเราก็ได้ นะเหมือนอาตมาเนี่ย ญาติพี่น้องของอาตมาทุกคนนะในวงตระกูลเนี่ย นะ เอาตัวเองดูจากตัวเองนะ มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเขาคนดีๆทั้งนั้นนะ เหล้ายาปลาปิ้งนี่จบเลยเรื่องผู้หญิงนี่จบเลย เหล้ายาปลาปิ้งเขาก็กินบ้าง เมื่อมี สังสรรค์นานๆที เขาจะกินเอาเรื่องของเราเนี่ย เขามีแต่คนดีแต่อาตมาเนี่ยเหมือนมันนอกคอกมาจากไหนไม่รู้เลวคนเดียวตอนเป็นฆราวาสนะตอนเป็นพระก็ไม่รู้เลวหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูเอา กูก็ไม่อยากบอกว่ากูเป็นคนดีหรือเป็นพระดี นะ เขา ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาลุงป้าอะไรเงี้ย เขากินเรื่องเหล้าก่อนเขากินเขาก็กินรู้เวลากิน มี สังสรรค์มีงานมี การรวมญาติอะไรทีเขาก็จะกินกันพอนิดหน่อยไม่ได้กินอิเละเคขะแต่อาตมาเนี่ยโอ้โห กินเหล้าแล้วก็แม่นให้หนูนะ กินหัวลาน้ำเลยขี้เหล้าคนนั้นอาตมาเนี่ย เรื่องผู้หญิง อาตมากล้าท้าเลยญาติพี่น้องของอาตมาแต่ละคน หรือว่าเพื่อนๆของอาตมาใครจะมีผู้หญิงเยอะเท่ากับอาตมาแต่ไม่ได้ว่าหน้าตาตัวเองดี แต่มันดื้อไอ้ที่พูดนี่คือพูดความเลว มีไปเรื่อย มีวันต่อวันมันชอบเที่ยวไงแล้วก็ไปหยิบเอาตรงสถานที่ท่องเที่ยวแหละมา <laughs> แต่ก่อนนะ มีคบกันวันสองวันแล้วก็แยกกัน รักสนุกแต่ไม่ผูกพันอะไรก็มีมาเยอะหรือมีมา อยู่ด้วยกันสักเดือนสองเดือนก็เลิกกันไปแล้วก็มีมาใหม่ <laughs> อะไรเงี้ยตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้คือเล่าความเลวความซามความชิบหายให้ฟังว่าการเปรียบเทียบไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครหรอกดูตัวเองเนี่ยเปรียบดูตัวเองว่าถ้าเราดูตัวเองออกแล้วมันจะมองคนอื่นมันจะมองแบบว่าโอเคมันจะมองแบบว่ารู้เรื่องเลยแหละ ถ้าอ่านความคิดเราออกความคิดคนอื่นอ่านง่ายๆเลย เข้าใจไหม ดูตัวเองออกดูคนอื่นออกง่ายๆไม่ต้องเจโตปริยญาณทิพยจักขุญาณอะไรหรอก ดูตัวเราให้ออกก่อน อย่าเพิ่งไปดูคนอื่นถ้าดูตัวเราออกปุ๊บเรื่องคนอื่นเนี่ยง่ายๆเลย ดูแค่มองผ่านก็รู้แล้วมันคิดอะไร <laughs> พูดไปนะ พูดให้ฟัง เรื่องผู้หญิงเนี่ย ก็ ถือว่าก็คุ้มเรื่องเหล้าก็กินก็คุ้มแล้วดีไม่ตายเพราะเหล้าเพราะผู้หญิงเนี่ยนะ อาตมา เอาตัวเอง เปรียบพูดให้ฟังว่าตัวอาตมาเป็นอย่างนี้แต่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา เขาไม่ได้เป็นเหมือนอาตมานะเขามีแต่คนดีๆได้ดิบได้ดีนู่นนี่นั่น แล้วก็นิสัยดีๆทุกคนไม่มีมากระโชกโคกห้าโผงผางเหมือนอาตมา อาตมาเหมือนมันนอกคอกมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ก็มีสติปัญญาที่โอเคนะ <laughs> มาเนี่ยแหละมาบวชมาพิจารณามาปฏิบัติ มาดูจิตดูใจตัวเองนี่แหละมันถึงเกิดเป็นดวงปัญญาขึ้นมามันถึงได้มี มีอะไรมาพูดมาเล่ามาเทศมาอะไรให้โยมฟังเนี่ย ถ้าเป็นขี้เหล้าเหมือนเดิมก็อยู่อย่างนั้นแหละ หมอเซียวเหล่ามาความเมาจนเอาเหล่าเป็นเซียวนะ นะ เนี่ยเห็นไหม เปรียบเทียบให้ดูว่าพี่น้องแต่ละคนบางคน กินเหล้าหัวลาน้ำ ไม่เอาการเอางานบางคน ตั้งใจเรียนได้ดิบได้ดีเป็นเจ้าคนนายคนเห็นไหมพี่น้องแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่า พ่อมันเป็นยังไงแม่มันเป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนกันเลิกเถอะความคิดนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคืออย่าไปบางทีคำสอนของคนโบราณหรือความเชื่ออะไรของคนโบราณต่างๆเนี่ย อะไรที่ บอกว่า1 บวก 1ไม่ได้10ก็ควรแก้ไขไม่ใช่ว่าพ่อแม่ ปู่ย่าตายายสอนมาไงเราต้องเชื่ออย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเอาคำสอนของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปลองเปรียบเทียบดูว่ามันสอดคล้องกันไหมมัน match กันไหมหรือมัน mix and ไม่ match <laughs> อะไรก็ตามแต่ถ้ามันไม่เข้ากัน ก็พึงพิจารณาดูว่าจะเชื่อพระพุทธเจ้าหรือจะเชื่อคนโบราณก็ไม่รู้คนโบราณเป็นใครก็ไม่รู้ แต่พระพุทธเจ้ามีตัวตนนะอเล็กซานเดอร์คัมมิงแฮมเขาก็ขุดขึ้นมาเห็นไหม พระพุทธเจ้ามีตัวมีตนจริงๆนะบางคนก็ยังโง่สงสัยอยู่พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงหรือเปล่า เขามีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ ศากยะวงศ์ พระบรมอัฐิแห่งวงศากยะ เจ้าชายสิทธัตถงสิทธะ แต่ก่อนคนอินเดียก็ไม่รู้แต่ก่อนนะ ตั้งตอนที่ยังไม่ได้ไปพบ จารึกของพระถังซัมจั๋งแล้วก็อเล็กซานเดอร์ ไป อะไรอ่ะไปตามรอยจารึก ตามรอย หนังสือบันทึกของพระถังซัมจั๋งแล้วก็ตามรอยขุดตามรอยแล้วจนเจอ จนเจอหลักของหลักฐานแต่ก่อนเขาก็ยังงงกันอยู่ว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงไหมคนอินเดียยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลย เพราะอินเดีย มีกี่เปอร์เซ็นต์เองที่นับถือพุทธ มันมีน้อยเพียงเหมือนทรายในเล็บมือ <laughs> นะส่วนมากเขาจะเป็นพราหมณ์ฮินดูอะไรเงี้ยไป ศาสนาหลักของประเทศเขา พราหมณ์ฮินดู นะ นะกรรมเป็นผู้ติดตามไอ้เรื่องนี้ก็เคยทำเป็นคลิปวิดีโอลงไปแล้ว กรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้าท่าน สอนมาอย่างนี้ บางคนไปแปลผิดแล้วก็เชื่อกันมาผิดแบบผิดๆอาตมาก็บอกไปแล้วกรรมมันเป็นของของใครของมัน ไม่ว่าจะตายอันเนี้ยเหมือนกัน บอกว่า คนรักตายไปกูอยากตายตามไปจะได้ไปอยู่ด้วยกันจ้างก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกรรมมันเป็นของใครของมันกรรมมันทำดีชั่วมาไม่เหมือนกัน เพราะนั้นแล้ว ความเชื่อผิดๆที่บอกว่าพ่อมันทำชั่วมาอย่างนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวกรรมจะไปตกถึงลูกถึงหลานมันไม่ใช่อย่างนั้น กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ก็คือกรรมที่มันจะติดตามตัวเราไปเหมือนกับเผ่าพันธุ์ของเรา เหมือนกับเป็นผู้ติดตามตัวของเราเอง เราทำกรรมดีกรรมดีก็ส่งผลติดตามตัวไปเราทำกรรมชั่ว ก็ติดตัวไป คือผู้ติดตามคือ เหมือนเป็นเผ่าพันธุ์เหมือนเป็นลูกเป็นเต้าเหมือนเป็นอะไรเนี่ยมันจะติดตามห้อยแข้งห้อยขาเราตัวเราเนี่ยแหละไม่ใช่ว่ากรรมจะไปตกถึงลูกถึงหลานพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้กรรมมันเป็นของของใครของมันเคยได้ยินไหมคำว่ากรรม ยุติธรรมเสมอ นะ ถ้าพ่อมันทำเลวเร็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 วแม่มันทำเลวเร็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 ว และกรรมตกไปถึงลูกลูกเกิดมาเด็กอันบริสุทธิ์ ลูกยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เขาเรียกว่ากรรม ยุติธรรมเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วกรรมมันไม่ได้ยุติธรรมอย่างนั้นมันก็ขัดกับหลักพระพุทธศาสนา เข้าใจไหม ไปทำกับเด็กเพิ่งเกิดมาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ พ่อมันทำชั่วก็เรื่องของพ่อมันดิ แม่มันทำชั่วก็เรื่องของแม่มัน มันจะมาตกกับเด็กได้ไงเพราะอย่างนั้นแล้ว ก็กรรมมันก็ไม่ยุติธรรมสิงั้นก็มันก็ขัดกับหลักพระพุทธศาสนาเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นแล้วใครทำกรรมอันใด มันก็ส่งผลกรรมไปคนนั้น มันไม่ตกกับลูกกับหลานหรอก ไอ้ที่ลูกที่หลานเกิดมา เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ปกติอย่างนั้นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นกรรมที่เขาทำมาตั้งแต่อดีตชาติหรืออะไร กรรมที่เขาทำมาเองของเขา และมันมาผูกโยงกับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไงแล้วก็มีความเชื่อกันมาอย่างเงี้ยเกี่ยวพันกัน ถ้ามีความเชื่ออย่างนี้กรรมมันก็ไม่ยุติธรรมงั้นก็ เพราะฉะนั้นแล้วกรรมยุติธรรมเสมอ นะ ทำกรรมดีเขาเรียกว่าบุญทำกรรมชั่วเขาเรียกว่าบาปเพราะฉะนั้นแล้วกรรม มันคือคำที่มันกว้าง คำที่มันกว้างมากคำว่ากรรมเนี่ยศึกษาแค่คำคำเดียวคำว่ากรรมเนี่ยศึกษาทั้งชีวิตก็ศึกษาไม่หมดหรอกคำว่ากรรมแค่คำคำเดียวเนี่ย <coughs> แต่ถ้าเข้าใจเรื่องของกรรมแล้ว มันจะใช้ชีวิตอย่าง มีความสุข <coughs> โอ้ย อากาศหนาวเย็น นะ มาบิณฑบาตตอนเช้าเหมือนกัน มาบ่นอะไรให้ฟังเหมือนกันแหละบ่นเพื่อให้เกิดปัญญา ถ้ามีปัญญาก็ฟังเอา สุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาเหมือนเดิม มีอะไรจะบ่นอีกไหมล่ะ ไม่มีบ่นแล้วเนาะ นะ อาจจะตกหล่นอะไรไปบ้าง มีอะไรตกหล่นไหม ปิดท้ายสรุปปิดท้าย ว่า เราจงแยกให้ออกอะไรเป็นความเชื่อ อะไรเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรเป็น ประเพณีวัฒนธรรม สุภาษิตของคนโบราณกับพุทธภาษิตมันก็คนละอย่างนะแยกกันให้ออก ถ้าแยกกันให้ออก ถ้าแยกออกแล้วมันจะรู้ว่า พุทธสอนไปอย่างนี้ ความเชื่อสอนไปอย่างนี้ ลองเอามาบวกกันสิ มันเข้ากันได้ไหม ถ้าเข้ากันไม่ได้ เราก็พึงพิจารณาเอา ว่ามึงจะเชื่อพระพุทธเจ้า หรือมึงจะเชื่อความเชื่อ แค่นั้นแหละ ถ้าว่ามันเดินไปด้วยกันได้ ก็โอเค มันสอดรับสอดคล้องกันก็โอเค ไปเดินไปด้วยกันได้ ก็โอเค มันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรให้ก็โอเค ใช้พิจารณาเอา นะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่ก็เหมือนเดิม พุทธภาษิตเหมือนเดิมแหละ เบื่อแล้วสุสูสัง เอาอันนี้แล้วก็ <laughs> กัมมุนาวัตติโลโกงั้นก็สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมของใครของมันนะ เรื่องของกรรม ไปศึกษาแค่คำคำเดียวเนี่ย คำว่ากอไก่รอเรือสองตัวมอม้า คำว่ากรรมคำเดียวเนี่ย มันจะบ่งบอกอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย และเราจะใช้ชีวิตเห็นความเป็นจริงของโลกกระทำ เห็นความเป็นจริง และเราก็จะมองความเป็นจริงมัน มันก็เป็นของมันเช่นนั้น <laughs> แค่นี้แหละ และเราก็จะมีความสุข จบ ขอเจริญพร